สวัสดีพี่ๆในช่องสะสมพระเครื่องครับ วันก่อนที่ผมลงคลิปไปครับ พระองค์นี้ครับ หลวงพ่อสามเสนนะครับ โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับ มีพี่ท่านหนึ่งครับจากจังหวัดนนทบุรีครับ มาขอบูชาไปต่อเนื่องด้วยนะครับ ลูกของพี่สาวท่านนี้จะสอบเข้าโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะครับ แล้วอยากจะได้พระองค์นี้ไปบูชาครับ ไม่ขัดศรัทธาครับ ผมให้ไปในราคาเบาหวิวเลยครับ เป็นพระที่ไม่แรงครับ เป็นพระที่ไม่แรงเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งทุกคน นี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ นี่ทุกคน ให้ส่องดูเลยนะครับ พระองค์นี้นิมนต์ไปอยู่จังหวัดนนทบุรีทุกคน นี่ นนทบุรีนะครับ และขอให้ ลูกของพี่สาวท่านนี้นะครับ สอบติดดังใจหมายทุกคน นี่เป็นคลิประบุตัวตนนะครับ เพื่อนๆครับ ปีสี่แปดครับ ครบรอบสี่สิบปีส่องให้ดูกันจะจะทุกคน ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ นี่ตรงขอบนะครับ ไม่เกี่ยวครับ พระราคาเท่าไหร่ถ้าซื้อออกจากช่องสะสมพระเครื่องเมื่อไหร่นะครับ รีวิวให้ทันที นี่ โอเค นะครับ พี่สาวครับนี่เลยครับ เหรียญของคุณพี่ครับดำเมี่ยมลุ้งมาเลยครับ เจอองค์จริงแล้วผมจะบอกเลยไม่มีตำหนิเลยครับ แทบจะไม่มีตำหนิเลยทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเก็บใส่กล่องนะครับ เป็นกล่องเดิมๆทุกคน เป็นกล่องเดิมๆนะครับ กล่องเดิมๆเลย นี่ครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานบูชานะครับ และและขอให้สอบติดนะพี่นะ ขอให้สอบติดนะครับ ผมไม่มีอะไรจะให้ครับ ผมเป็นคนภาคใต้นะครับ ผมไม่มีอะไรจะให้ครับ ผมให้หลวงปู่ทวดไปคู่กันด้วยหนึ่งองค์ครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ หลังหนังสือครับ ออกที่วัดพระโคะจังหวัดสงขลาครับพี่ครับ อ่า นิมนต์ไปอยู่นนทบุรี นี่เลยครับ สิ่งที่พี่ได้ ได้คู่นี้ไปเลยครับ ไม่ต้องเพิ่มตังค์แม้แต่บาทเดียวครับ ไม่ต้องเพิ่มตังค์ครับ องค์หลวงพ่อทวดแถมค่าส่งฟรีนะครับและที่สำคัญครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปนี้คลิปนี้แล้วครับ ช่วยส่งกำลังใจนะครับ ให้ลูกสาว พี่ที่มาเช่าพระผมด้วยครับ ขอให้สอบเข้าโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยได้ดั่งใจหมายครับ สาธุครับ เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ